จะเป็นจริง
ค่ะการตายของกระทิงถึง สิบแปด ตัวในช่วงเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือน คือเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่ป่ากุยบุรีนั้นก็มีหลายคนตั้งข้อสันนิษฐานกันไปถึงสาเหตุการตายนะคะบางก็ว่าอาจจะมาจากเรื่องของสารเคมี
ค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะมาจากโรคระบาดก็เป็นไปได้ เราไปหาคำตอบกันใน
ค่ะ
Special Report วันนี้ค่ะ
สนับสนุน Special Report โดย ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ สรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย
สวัสดีครับหลังการตายของกระทิงป่ากุยบุรีที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อจนถึงตรวจสอบแหล่งน้ำและแหล่งอาหารเพื่อดูว่าการตายมาจากแหล่งอาหารตามธรรมชาติหรือว่าถูกฆาตกรรมจากอะไรกันแน่ไปติดตามจากรายงานคุณอานนท์ ศรีเปลี่ยนจันทร์ครับ
นี่เป็นสภาพของกระทิงตัวแรกที่พบตายอยู่ในป่ากุยบุรี พื้นที่โครงการฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา จากสภาพคาดว่ามันเพิ่งตายได้เพียง หนึ่งถึงสอง วัน จึงมีสภาพสมบูรณ์กว่าทุกตัวที่พบ จากนั้นเพียงหนึ่งวันเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์เร่งเก็บตัวอย่างอวัยวะทั้งห้าส่วน ได้แก่ตับไตปอดหัวใจและม้ามไปตรวจสอบผลแลบทางพยาธิวิทยาพบเชื้อแบคทีเรียสองชนิด คือ Non-Hemolytic E. coli และ Clostridium perfringens ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ไม่ก่อให้เกิดโรคติดต่อ และพบได้ในสัตว์ที่ตายแล้ว การตายของกระทิงตัวนี้จึงไม่น่าเกิดจากโรคระบาดได้ แต่ผลพิสูจน์ก็ยังระบุไม่ได้อย่างละเอียดว่ามีสารพิษชนิดอื่นอยู่อีกหรือไม่ แต่เราจะพบว่าอวัยวะภายในเน่า ปอดมีเลือดคั่ง และตับมีจุดเลือดออกด้วย ส่วนอีกประเด็นสงสัยที่ว่ากระทิงอาจตายเพราะได้รับสารไนเตรตจากการกินหญ้ามายราบไร้หนามที่เป็นพืชมีพิษ แต่ที่พบพืชชนิดนี้มีพิษสูงเฉพาะในช่วงที่มีการแทงยอดอ่อน ขณะที่หญ้ามายราบไร้หนามที่เจออยู่ห่างจากจุดที่กระทิงตาย สองกิโลเมตร มีอยู่ไม่มาก ลักษณะแก่ออกฝักและดอก ซึ่งจะมีสารไนเตรตอยู่ในระดับปกติ ไม่สามารถทำให้สัตว์ที่กินตายได้ ที่สำคัญก็ไม่พบมีสัตว์ป่ากินพืชชนิดอื่นตาย และปกติกระทิงเป็นสัตว์ที่ไวต่อประสาทสัมผัส และมีสัญชาตญาณที่รู้ว่าหากเป็นพืชมีพิษมันจะไม่กิน
ตอนนี้ไมยราบเนี่ยถามว่ามันมีพิษไหม มันมีนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ แต่สัตว์เนี่ยเขาจะกินเขาจะรู้ปริมาณของเขาในการกิน พืชอะไรที่มีพิษเนี่ยสัตว์จะไม่กินหรอกเขาจะขายเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เขาเขาจะไม่กินอยู่แล้วเขาจะเขาจะบางทีเขากินไม่มีพิษเขาจะคายทิ้งเขาจะเลือกเขาจะไม่กินนะครับ
พิษจากแหล่งน้ำที่สัตว์ป่ากินจึงน่าจะเป็นอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่เป็นสาเหตุการตายของกระทิงซึ่งหากมีพิษก็น่าจะส่งผลต่อสัตว์น้ำก่อนแต่ก็ไม่พบมีปลาหรือสัตว์ชนิดอื่นตายขณะที่ผลตรวจตัวอย่างน้ำทั้ง สิบสอง จุดก็พบเพียงแร่ธาตุตามปกติเท่านั้น
แหล่งน้ำเหมือนกันถ้าไปกินแหล่งน้ำเดียวกันสัตว์เล็กก็ต้องตาย แต่ไม่มีสัตว์เล็กตายมีเฉพาะกระทิงอย่างเดียวที่ตาย
ฝ่ายปกครองอำเภอกุยบุรีและเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่ากุยบุรีวิเคราะห์ว่าการตายยกฝูงของกระทิงป่าครั้งนี้อาจเกิดจากการวางยาในอาหารด้วยการใส่ไว้ในภาชนะแขวนกับต้นไม้ในระดับที่กระทิงจะกินได้หรือยิงด้วยลูกดอกยาพิษจึงจะเป็นวิธีที่สามารถฆ่าได้แบบเจาะจงเฉพาะกระทิงได้ขณะที่ผู้ลงมือจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและรู้ความเคลื่อนไหวของกระทิงเป็นอย่างดีด้วย
สาเหตุหลักๆเนี่ยที่ผมมองดูต้องมาจากคนในการกระทำ คือการวางยา
ผลประโยชน์และความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถูกจับตาว่าเป็นสาเหตุของการตายยกฝูงของกระทิงป่าพรุ่งนี้กลับมาติดตามพร้อมกับไขข้อสงสัยในเรื่องนี้ครับอานนท์ ศรีเปลี่ยนจันทร์ Special Report รายงาน
พรุ่งนี้จะพามาดูว่าการตายของกระทิงฝูงนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณจำนวนมากที่จะถูกส่งเข้ามาพัฒนาป่าผืนนี้หรือไม่วันนี้สวัสดีครับ